สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นวันที่สองนะคะที่เรามาเที่ยวเมืองพัทยานะคะ วันนี้เราจะไปเกาะล้านกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าทุกคนเตรียมตัวกันยังไงนะคะ แล้วก็เจอกันที่เกาะล้านนะคะ ภาพทุกคนที่จะไปเกาะล้านนะคะ เตรียมตัวรอรถมารับนะคะ คนนี้นะคะพร้อมมากนะคะ ใส่แว่นดำเรียบร้อย <laughs> คนนี้ก็เล่น เฟซบุ๊ก รอนะคะ คนนี้ก็เคร่งเครียดกับการดูการ์ตูนมากนะคะ อันนี้นอนตากแอร์อยู่บ้านนะคะ เดินทางข้ามเกาะนะคะ จะไปเกาะล้านกันนะคะทุกคน เรากำลังเดินทางนะคะ
เราก็รู้จัก
มาเช้า
แตบๆลงเลย
น้องคว้ามาลูก
เจ้าเลยจ้ะ
เดินทางไปไหนคะ
พัทยา
<laughs> รู้แล้วเนี่ยพัทยา
อ๋อเกาะล้านเกาะล้านค่ะ ทุกคนคะอย่าลืม อันนี้ต้องพร้อมนะคะ
<laughs>
ค่อยๆลงไปนะคะระวังตา ไม่รู้ บอกให้พี่เซิร์ชไปแล้วไปเยอะข้างหน้าแต่โอ้โห ลูกน้องของบางลูกโทรศัพท์ยอ
มีที่นี่ที่เดียวนะครับปิดสามทุ่มนะครับผม
อ๋อค่ะ
ส่วนด้านนี้นะครับผมจะเป็นร้านอาหารนะครับร้านเช่ารถร้านขายของฝากนะครับผมเสื้อผ้ารองเท้าสามารถหาซื้อได้แถวนี้ทั้งเส้นเลยนะครับผม
ค่ะ
อ่าก็จะเหมือนเหนือของเรานิดหน่อยเนาะ โอเคครับผมเซเว่นนะครับมีอยู่สามที่นะครับผมที่นี่ท่าหน้าบ้านนะครับหนึ่งที่หน้าวัดหนึ่งที่แล้วอีกที่หนึ่งไปหาดตะแหวนเลยนะครับ
อ๋อค่ะ
ครับผมถนนเส้นหลักเส้นนี้จำไว้ให้แม่นนะครับผมเพราะจะต่อทุกเส้นทางเลยนะครับผมจะไปหาดแสมหาดเทียนหาดตะแหวนหาดนวลหาดตายายต้องไปที่เส้นทางนี้หมดเลยนะครับ
ไปเส้นนี้เส้นเดียวใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมก็คือจะแยกไปเหมือนจะเป็นจุดเดียวแล้วก็แยกไปตามทางอย่างเงี้ยครับผม
ค่ะ
หาดไหนสวยสุดคะ
อ่าน่าจะนวลครับผมอ่านวลกับตะแหวนสวยเป็นคนละแบบนะครับ ด้านหน้านะครับผมจะเป็นเอ่อคิวรถสีฟ้านะครับ ตอนเย็นจะเป็นตลาดนัดตอนเย็นนะครับมีทุกวันเลยนะครับผม ส่วนถนนเส้นด้านซ้ายนะครับผมจะไปหาดนวลนะครับผมสองข้างทางมีอาหารสดขายลงไปถึงบุฟเฟ่ด้วยนะครับ
ค่ะ
ด้านนี้นะครับผมเป็นหาดตะแหวนหาดเทียนหาดแสมนะครับผมรวมไปถึงจุดชมวิวด้วยนะครับอ่าสามารถไปได้นะครับ
ค่ะ
โอเคครับผมขอทราบรายละเอียดเบื้องต้นด้วยนะครับผมมีใครแพ้กุ้งไหมครับ
อะไรนะคะ
แพ้กุ้งแพ้กุ้ง
เสียเหรอ เสียหรอปะยะ ก็ตัวกะ
เดี๋ยวเราจะไปดูปะการังกันนะคะ แต่ก็ไม่รู้ว่าเราทุกคนจะกล้าเอาหน้ามุดลงในน้ำหรือเปล่า
นี่คนแรกเอามุกได้
<laughs>
ฉันว่ายน้ำเป็นเนี่ย
เราก็ว่ายน้ำเป็นสวัสดีค่ะ
เจอกันอีกแล้วนะคะ
บลอ เตรียมใส่ชุด
หรือว่าโกหก
โอ้ยน่ารักเออหุ่นแบบนี้น่ารักอยู่แล้วเออขอโทษนะครับ
มันโกหกมันจะบอกลักขโมย
ใช่ค่ะหนูก็ว่าลักขโมย
จะไม่ตกพี่แต่ลักของมันอ่ะตอนท้ายลักขโมย
น่ารัก น่ารักขโมย
กิโลดีค่ะ หมกปัง ปังก็ลูกบอกเรา เหมือนล้างน้ำล้างมือแล้วพี่เหรอ อันนี้ เอาแล้วทำไมมันไม่มาเนี่ยโน่หมุนรถแล้วโน่หมุนไอ้กลับไปเฮา ตาแห่ ยุงแว่น
ไปกันค่ะ
ครับผมเชิญ เหยียบตรงที่มันเป็นทรายไว้นะครับผมเท้าจะได้ไม่เจ็บนะครับ
ก็ถอนไง
ตัวไล่มาเนี่ยค่ะ
เมื่อเช้าเมื่อเช้าเมื่อเช้ายังถึงนี่เลยค่ะ
นะฮะก็คือ
ขึ้นเรือก่อนนะคะ
น้องเขาสองคน
เรือเอียงเลย งั้นทายกันสองให้ ปูนเซนจะได้ ก็แต่ละคน อาการหลังดำน้ำเสร็จนะคะ มึน มึนแล้วก็มัน
ท่านรถได้หรอ
นี่นะคะหลังดำน้ำเสร็จ
น้ำเข้าหูเข้าตา อาการก็จะเป็นแบบนี้
อาการกำเริบนะคะ จากที่
มาบ้าเหรอ
ไม่ไม่เคยบ้านะบ้าเลย
แม่มาแม่กับพูโต
นะคะ หลังจากเราดำน้ำเสร็จนะคะ
อีเปรเนาะโจยก็ลุมางช่วงกูยกขึ้นเดี๋ยว
เออนี่มาเออตู้มาเอาไปเปลกันได้
ตรงคอนี่แล้วก็ใช้จังก็ตุ๊จะ
อันนี้มีแมงกะพรุนด้วยใช่ไหมคะที่ที่ตัวเล็กๆที่จี้หนูอะ
มาทาหน้า
ฮะ
บ้านนี้มันจะก็ไต่หลายนี่ตู้เลยนี่จะก็ไต่สังกับเลยทุกคนก็อุดเหล่าไล่เว้ย
นี่เรามี
ลองกับปอลัวกับตุ๊ปอลัวปังดุดเหล่า
เราไปเจอ
เจออะไรบ้างคะ
บ้านปลาโอ๊ยเวียนหัว
เจอปานิโมไหม
ไม่เจอแต่
ไม่
อย่าไปเจ๊ก็
ว่า
เจอไม่
เลยเชยไปมึงเยอะโต
เนี่ยแต่เราไม่อยาก
ตรงโน้นอ่ะ ไม่รู้ตรงโน้นหรือตรงโน้นมา มันจะมีปลาตัวขนาดเนี้ยเหมือนจะเป็นบ้านมันอ่ะ
เจอปลาตัวสีแดงด้วยมันอยู่ใน
มันดาวหรอ
ตัวเล็กๆแค่นี้เอง
ปะการังของปาลิโม
ขอบคุณที่รับชมนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ